ที่เรื่องที่หลายคนเป็นกังวลหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วมีสำนักงานแห่งหนึ่งถล่มที่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วมันมีบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างเนี่ยรับงานโครงการของราชการอีกหลายที่เลยหนึ่งในนั้นอยู่ที่จังหวัดแพร่ก็คือศูนย์ราชการที่จังหวัดแพร่นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
อืม ค่ะ ค่ะ
ในวันนี้เองได้มีการออกมาแถลงถึงเรื่องของความก้าวหน้าแล้วก็ไขข้อข้องใจในเรื่องของความล่าช้าในการก่อสร้างศูนย์ราชการเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและเกิดความมั่นใจกับประชาชนครับ ที่บริเวณจุดก่อสร้างศูนย์ราชการจังหวัดแพร่ตำบลน้ำชำอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยโยธาธิการและผังเมืองและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงความคืบหน้าการก่อสร้างศูนย์ราชการที่ได้รับงบประมาณจากสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยหกร้อยห้าสิบเจ็ดล้านบาทซึ่งได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์และได้ว่าจ้างกิจการร่วมค้า เอ เค ซี ก่อสร้างศูนย์ราชการในวงเงินก่อสร้างตามสัญญา ห้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทความคืบหน้าปัจจุบันอาคารศาลากลางจังหวัดสูง สี่ ชั้นก้าวหน้าแล้วร้อยละ สามสิบสามจุดห้า อาคารหอประชุมขนาด หนึ่งพัน คนความก้าวหน้าร้อยละ สี่สิบห้า อาคารโรงอาหารความก้าวหน้าร้อยละ สี่สิบสอง และอาคารสโมสรร้านค้าความก้าวหน้าร้อยละ สี่สิบสาม โดยได้เบิกจ่ายเงินให้กับผู้รับจ้างแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งแปด
ค่ะส่วนสาเหตุความล่าช้าค่ะก็คือเกิดจากเมื่อมีการลงนามในสัญญาจ้างก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างดำเนินการค่ะได้มีการขอแก้ไขผังบริเวณแก้ไขรูปแบบเสาเข็มตอกเป็นเสาเข็มเจาะและการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดความล่าช้าในการดำเนินงานในช่วงแรกของสัญญาด้านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดแพร่ค่ะก็กล่าวว่าได้ทดสอบคุณภาพคอนกรีตและเหล็กเส้นเสริมกำลังผลค่ะก็คือผ่านเกณฑ์ที่กำหนดและหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาก็ไม่พบรอยร้าวหรือรอยแยกใดๆขณะที่ผู้รับจ้างเองค่ะก็ยืนยันว่าจะทำให้เสร็จตามสัญญาและไม่หนีงานแน่นอนซึ่งขณะนี้มีคนงานเข้าดำเนินงานหน้างานนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ คนและจะเพิ่มถึง สองร้อยห้าสิบ คนเพื่อให้เสร็จทันตามสัญญาค่ะ
ก็เป็นการไปตรวจสอบนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นใจว่าไม่มีการผิดแบบไม่มีการนำสิ่ง
อืม ค่ะ อืม ใช่